ครับก็จะพามาดูแกะกล่องอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น แผ่น โฟร์เค Ultra เอช ดี บวก Blu-ray นะครับ เรื่อง Ghostbusters นะครับ Ultimate Collection อ่าเป็นตัวบล็อกเก็บสะสม ในนี้จะประกอบด้วยภาพยนตร์ทั้งหมดสาม สามภาคเลยนะครับ ดูจากสลิปก่อนนะครับ ด้านหลังของสลิป ของตัวนี้นะครับ แล้วจะมี ในนี้ข้อมูลจะบอกว่าเป็น Special Feature on Blu-ray Disc นะครับ ความยาวมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง จะประกอบด้วย Ghostbusters ภาคแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ แล้วก็ปี Ghostbusters ภาค สอง เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วก็ภาคล่าสุดเป็น Afterlife นะครับ ในข้อมูลตรงนี้ก็บอกจะดู โฟร์เค ได้ยังไงโดยดูผ่านจอทีวีรองรับ โฟร์เค เครื่องเล่น โฟร์เค แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ High Speed ตัวนี้เป็นรายละเอียดของ Special Feature นะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่ มาดูตัวข้อมูลของ Ghostbusters ภาคแรกก่อนนะครับ แผ่น โฟร์เค นะครับ จะเป็นอัตราส่วน สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง นะครับ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos นะครับ แล้วก็เป็น Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง Compatible แปลว่าถ้าเราไม่มีเครื่องเล่นที่ถอดรหัส Dolby Atmos นะครับ เราก็สามารถเล่นเป็น Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะครับ มีเสียงไทยเป็น ห้าจุดหนึ่ง Dolby Digital Subtitle มี ไทยนะครับ แผ่น Blu-ray นะครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี อัตราส่วนเท่ากัน สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง เสียงอังกฤษจะเป็น ห้าจุดหนึ่ง ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็เสียงไทยเป็น Dolby Surround นะครับ ก็น่าจะเป็น สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดหนึ่ง ครับ ส่วน Subtitle จะมี Subtitle ไทยให้ ดู Ghostbusters ภาค สอง นะครับ อ่า ระบบภาพจะเป็น สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง นะครับ Dolby Atmos เหมือนกันนะครับ อังกฤษเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Dolby ทู เอช ดี Compatible อ่า ไม่มีเสียงไทยนะครับ ตัวภาค สอง แต่มี Subtitle ไทยให้ นะครับ ส่วนแผ่น Blu-ray เป็น สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เสียงเป็น ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็มี ซับไตเติลไทยนะครับ ซับไทยให้นะครับ อืม จะมีภาค สอง ที่ไม่มีเสียงไทยนะครับ ส่วนตัว Afterlife นะครับ ภาคล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นอัตราส่วน สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos นะครับ Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง Compatible แล้วก็มีเสียงไทยเป็น Dolby Digital นะครับนะครับ ห้าจุดหนึ่ง แผ่น Blu-ray ก็อัตราส่วนเดียวกันนะครับ เป็นเสียงเป็น ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ มีเสียงไทยนะครับ เป็น Dolby Digital นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีซับไตเติลไทยให้นะครับ ความยาวตัวของ ภาคแรกนะครับ หนึ่งร้อยห้า นาที ภาค สอง หนึ่งร้อยแปด นาที ภาคล่าสุดจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นาทีนะครับ โลโก้ด้านหลัง Blu-ray บอกว่าเป็นโซน เอ บี ซี คือเรียนได้ทุกโซนนะครับ อ่า โอเค อ่าข้ามสลิปไปนะครับ หลังจากอ่าสลิปไปแล้วนะครับ ตัวเนี้ยมาดูที่ตัวกล่อง ด้านหน้าเป็นสลิปสวมนะครับ เป็นสลิปใสนะสลิปมันโด อ่า เดี๋ยวผมขอดึงออกครับ โอ้สวยงามอยู่นะครับ นี่เป็นสลิปใส จะเป็นรูปของผีน้อยมีเครื่องหมายต้องห้ามนะครับ Ghostbuster นะครับ แล้วเป็นลำแสงสายฟ้าต่างๆนะครับ เอาวางไว้ก่อน ตัวกล่องนะครับ ลักษณะของตัวนี้ด้านล่างจะเป็นรูปเหมือนล้อนะครับ เป็นกล่องที่จะจับผีนะครับ ที่อยู่ในตัวเรื่องเรื่องนี้นะครับ นี่อ่ะมาเปิดดูด้านในกัน อ๋อ นะครับมีกระดาษคั่นไว้ ในนี้จะประกอบด้วย Ghostbusters ภาคแรกนะครับ เป็น โฟร์ เค บวก Blu-ray นะครับ ภาค สอง แล้วก็ภาค Afterlife นะครับ แล้วก็มี Special Feature แล้วก็ Making Ghostbuster นะครับ มาดูกล่องแรกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Ghostbusters ภาคแรกนะครับ อ่าก็มีนักแสดงตัวเก่าๆอย่างบิลเมอร์เล่นะครับ มีแดนแอคลอยนะครับนะครับแดนแอคลอย แล้วก็มีฮาโรรามิสนะครับ แล้วก็มีเออร์นี่ฮัสสันนะครับ นี่เป็นดาราที่เล่น Ghostbusters จากภาคแรกเลยนะครับ อ่าด้านหลังก็จะ พูดถึงความสนุกสนานเป็นบทเกริ่นนำนะครับ แล้วมี Special Feature ที่อยู่บน Blu-ray Disc นะครับ ไปดูได้นะครับ แล้วก็สเปคซึ่งบอกผมบอกจากปกหลังไปแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ Special Feature มี ซับไทยให้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นเครดิตผู้สร้าง Blu-ray เป็นโซน เอ บี ซี นะครับ ด้านในครับ อืม จะเป็นกล่องแบบใส่แผ่นแบบ เป็นตัวที่ไม่ใช่สองฝั่งครับ เป็นตัวตัวโยกขั้นได้นะครับ อ่ะ มาดูแผ่น โฟร์ เค ก่อน แผ่นแรกจะเป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับ เป็นแผ่นมีสามวงนะครับ เป็นแผ่น ร้อย จี บี นะครับ อืม เป็นแผ่น โฟร์ เค ที่บรรจุได้ร้อยจิก ส่วนตัวที่สองเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ เป็นลายเส้นสีเขียวๆหน่อยต่างไปนะครับ มีโลโก้ของ Blu-ray อยู่ด้านนี้ แผ่นของภาคแรกจะมีอยู่สองวงนะครับ เป็นแผ่นห้าสิบ จี บี นะครับบรรจุได้ห้าสิบจิก ข้ามแผ่นภาคแรกไป ตัวนี้เป็นภาคที่สองนะครับ Ghostbusters ทู นะครับ ก็ดาราเป็นชุดเดิมนะครับ ที่เล่นทั้งหมดนะครับ เป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับ บอก Blu-ray ด้านหลังก็จะบอกเรื่องย่อๆคร่าวๆแล้วก็มี Special Feature on Blu-ray Disc นะครับ รายละเอียดแจ้งไปแล้วนะครับ อ่า ดูด้านในกันนะครับ ตัวภาคสองก็จะมีผีชูสองนิ้วนะครับแผ่น โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับ จะมีอยู่สามวงนะครับ เป็นแผ่นร้อย จี บี นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นร้อยจิกนะครับ แผ่นถัดมาวงสีเขียวมีชูสองนิ้วเหมือนกันนะครับ ความยาว หนึ่งร้อยแปด นาที เป็นแบบ Blu-ray มีอยู่สองวงนะครับ บรรจุได้ห้าสิบจิกนะครับ Blu-ray ห้าสิบจิก โฟร์ เค ร้อยจิก ทั้งภาคหนึ่งภาคสองนะครับ ตัว ที่สามมาเป็นตัวล่าสุดนะครับ เป็น Ghostbusters Afterlife นะครับ จะมีรูปรถมีไล่จับผีอยู่นะครับ ภาพก็จะดูสดใสกว่าตัวสองภาคก่อนหน้านั้นนะครับ รายละเอียดผมแจ้งไปแล้วนะครับ อ่าดูด้านในกัน อ่า ตัวนี้ Afterlife นะครับ แผ่น โฟร์ เค Ultra เอช ดี แผ่นนี้มี มีโฮโลแกรมอยู่สองวงนะครับ เป็นแผ่น หกสิบหก จิกนะครับ เป็น โฟร์ เค บรรจุได้ หกสิบหก จี บี นะครับ อืม ตัว Blu-ray นะครับ เป็นรูปผีสองตัวนะครับ อ่า เป็นแผ่นที่มีอยู่สองวงนะครับ บรรจุได้ห้าสิบจิกนะครับ อ่า นี่คือภาค Afterlife นะครับ ข้ามไป อีกตัวถัดมานะครับ จะเป็นกล่องที่เขียนว่า Ghostbuster มีเครื่องมือใช้ใช้ปืนไปใช้จับผีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาด้านในจะเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ disc หนึ่ง disc สองนะครับ อ่า Blu-ray disc หนึ่ง disc สอง ดูแผ่นแรกก่อนนะครับ เปิดแผ่นมาหน้าปกจะเป็นรูปนักแสดงตัวภาคเก่าๆนะครับ ตัวนี้จะมีวงอยู่สองวงเป็นแผ่น Blu-ray บรรจุได้ห้าสิบจิกนะครับ เป็น Special Feature ครับวางไว้ก่อน ตัวแผ่นที่สองนะครับ ที่สอง ที่สองมี layer เดียวบรรจุได้ยี่สิบห้าจิกนะครับ เป็น feature ที่บรรจุยี่สิบห้าจิก อ่า โอ้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ อืมนี่ของ feature อีกตัวหนึ่งนะครับอ๋อนี่เป็นหนังสือนะครับ Making Ghostbuster นะครับ เป็นหนังสือที่ อ่า The Screenplay by Dan Aykroyd นะครับ แล้วก็ Harold Ramis นะครับ อ่า เปิดดูคร่าวๆนะครับ มีกระดาษอาร์ตมันสวยอยู่นะครับโอ้จะมีเรื่องราว ต่างๆนะครับ น่าจะเป็นพวก วิธีการตั้งแต่ โครงสร้างการทำเลยครับ วางแผนการสร้างเลย มี storyboard มีเรื่องยาวเรื่องย่อ ต่างๆ อืม เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มีรูปภาพเก่าๆ มีตัวการออกแบบผี ปีศาจที่อยู่ในเรื่อง Ghostbusters นะครับ อืม เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ อืม ใครที่เป็นแฟนคลับชอบเก็บสะสมก็เก็บได้นะครับ ชุดนี้ถือว่าให้ นอกจากฟีเจอร์เองก็ยังมีของแถมที่เป็นหนังสืออยู่นะครับ เยอะอยู่ ประมาณสองร้อยกว่าหน้านะ กี่หน้าครับ สองร้อยยี่สิบหน้านะครับ อืม นี่มีภาพสี อ่า Color Portfolio นะครับ Color Portfolio อ๋อ อืม โอเค อ่า ข้ามไปก่อน นะครับ ตัวกล่องด้านในนะครับ เป็นช่องว่างๆ แล้วตัวพื้นล่างก็จะเป็นรูป ตัวผีตัวหนึ่งนะครับ อ่า Ghostbusters ภาค Afterlife ครับ เป็นภาคล่าสุดนะครับ จะเป็นแผ่น โฟร์ เค Ultra เอช ดี บวก Blu-ray นะครับ เป็น Steelbook Edition นะครับ อ่า ตอนนี้ดูก่อน sleeve นะครับ ที่มาเป็น sleeve แบบ C card นะครับ เป็นรูปตัว C นะครับ ปกด้านหลังนะครับ ก็จะมี เรื่องเรื่องย่อๆนะครับของเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะมี สเปคนะครับ สเปคของ โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับ ก็จะเป็น อัตราส่วน สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos เป็น Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง Compatible ก็คือถ้าไม่มีภาคถอดรหัส Dolby Atmos ก็สามารถดูเป็น Dolby ทู เอช ดี เจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะครับ แล้วมีเสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง เป็น Dolby Digital Subtitle มีซับไทยนะครับ มีซับอังกฤษซับไทย ส่วนสเปคตัวสเปคของแผ่น Blu-ray นะครับ ก็จะเป็นภาพเป็น High Definition นะครับ สองจุดสี่ศูนย์ ต่อ หนึ่ง เหมือนกัน เสียงจะเป็นอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับ เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ เสียงไทยจะเป็น ห้าจุดหนึ่ง Dolby Digital Subtitle มีซับไทยนะครับ Special Feature นะครับ เป็นเสียงอังกฤษมีซับไทยนะครับ ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นาที ตรงด้านนี้ก็จะเป็นเครดิตของนักแสดงและก็ผู้สร้างนะครับ ตัวข้อมูลตรงด้านนี้นะครับ แผ่น Blu-ray ให้มาเป็น เอ บี ซี นะครับ เป็นสามโซนคือเล่นได้ทุกทุกประเทศนะครับ อ่า โอเค ที่ตัวปกนะครับ ตอนนี้เป็นปกของ Steelbook เป็นรูปรถเก่าๆคันหนึ่งนะครับ เป็นรถเก่าๆคันหนึ่งมี เหมือนเครื่องเทอร์โบอะไรสักอย่าง เหมือนรถพยาบาลมีไฟส่องนะครับ อ่า ด้านข้างนะครับ ก็เป็น Ghostbusters Afterlife นะครับ เป็น Sony Picture อ่าด้านหลังเป็นลักษณะเหมือนป้ายทะเบียนนะครับ อี ซี ที โอ หนึ่ง นะครับนิวยอร์กนะครับ รูปลักษณะของป้ายทะเบียนรถ ตัวด้านในนะครับ อ๋อ ด้านในก็จะมีรูปรถอยู่คันหนึ่งนะครับก็จะเป็นป้ายทะเบียนตัวที่อยู่ด้านเมื่อกี้นะครับ นี่ครับตัวปกเต็มๆของแผ่น Steelbook นะครับ ของ Ghostbusters Afterlife แผ่น ตัวนี้เป็นแผ่น โฟร์ เค นะครับ Ultra เอช ดี นะครับ เป็นแผ่นที่มีสอง layer นะครับเป็นแผ่นบรรจุได้ หกสิบหก จี บี นะครับ แผ่นหนึ่งจะเป็นแผ่น Blu-ray เป็นรูปผีนะครับผีน่ารักน่ารักสองตัวนะครับ อ่าเป็นแผ่นที่มีสอง layer นะครับบรรจุได้ ห้าสิบ จี บี นะครับ ตัวปกด้านในนะครับ อ๋อค่อนข้างสวยอยู่มีรถแล้วก็มีเครื่องที่ขับเก้าอี้ออกจากรถแล้วก็มีรูปคนถือ ปืนหรืออาวุธไล่จับผีนะครับถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะพอนึกภาพออกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในดีกว่านะครับปกสวยอยู่นะครับตอนนี้ สวัสดีครับก็จะพามาดูด้านในของแผ่นนะครับผมจะรวบดูภาคหนึ่งภาคสองไปเลยนะครับเพราะจะคลิปจะยาวเกินไปนะครับภาคแรกนะครับ เท่าที่ผมเปิดดูนะครับตัวแผ่น โฟร์ เค ไม่มีเบื้องหลังเลยนะครับแต่เบื้องหลังจะอยู่บนแผ่น Blu-ray นะครับ แล้วคุณภาพของภาพก็ถือว่ายังมีเกณฑ์หยาบอยู่บ้างนะครับเพราะว่าตัวหนังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ถือว่ามีการบูรณะใหม่ remaster ใหม่ได้ค่อนข้าง ดีเยี่ยมนะครับได้ดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับอายุของหนังแล้วนะครับ อ่าสำหรับตัวภาคสองที่ผมเปิดเมนูให้ดูนะครับ เป็นแผ่น โฟร์ เค ของภาคสองก็จะไม่มี feature นะครับแต่ภาคสองนะครับ จะไม่มีเสียงไทยนะครับไม่มีเสียงไทยจะเป็นซับไตเติลไทยอย่างเดียว นะครับอ่าจะเป็นซับไทย นะครับตัวภาคสองนี้ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่อง Ghostbusters นะครับ เลยแม้แต่ ตอนเดียวนะครับก็ ขออนุญาตเล่าเรื่องย่อๆง่ายๆให้ฟังนะครับก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มีความสนใจเกี่ยวกับสิ่งพลังงานที่อยู่เหนือธรรมชาติหรือที่เราเรียกกันว่าพวกผีเนี่ยครับ เกิดเหตุว่ามีค้นพบพอเขาพบปะพวกผีจริงๆก็เลยมีการคิดเครื่องมือที่จะช่วยจัดการกับ กลุ่มผีเหล่านี้นะครับกลุ่มผีเหล่านี้ก็คือทำปืนโปรตอนขึ้นมาทำกล่องนะครับกล่องที่ที่ตัวเป็นปกตัวนี้นะครับอ่านี่เป็นกล่องจับผีนะครับอ่าโดยใช้ปืนโปรตอน ดึงดักพลังงานตัวนี้เข้ามา เอาเอามาเก็บไว้ในเก็บวิญญาณไว้ในกล่องนะครับก็ประมาณนี้เลยทั้งของเพื่อนกลุ่มนี้นะครับก็เลยตั้งเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Ghostbusters รับจ้างปราบผีทั่วราชอาณาจักรเรื่องย่อก็ประมาณนี้นะครับเป็นการต่อสู้ระหว่างทีมกลุ่ม Ghostbusters กับผีนะครับคุณภาพของภาพทั้งสอง ภาคนะครับทั้งแผ่น โฟร์ เค ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ Blu-ray ก็จะมีความสว่าง drop ลงนิดหน่อยนะครับอ่าเมื่อเทียบกันนะครับ ตัวเบื้องหลังจะอยู่ในแผ่น Blu-ray มีซับไทยให้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูตัวภาคที่สามซึ่งเป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับเป็น Ghostbusters Afterlife นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นเมนูของ ภาค Afterlife นะครับจริงๆภาค Afterlife นี่ถือว่าเป็นภาคที่สี่ แต่ว่าในใน box set นี้ไม่ได้เอาภาคปี สองพันสิบหก ที่เป็นผู้หญิงเล่นมามาบรรจุไว้ในกลุ่มของ Ghostbusters ชุดนี้ ซึ่งตัวของอีวานไลท์แมนที่เป็นผู้กำกับเดิมนะครับก็ตัวภาค Afterlife ก็ให้ตัวครอบครัว ลูกชายมาทำทำภาคภาคที่ Afterlife ต่อนั้น box set นี้ก็จะมีเฉพาะภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ภาค Afterlife นะครับก็ถือเป็นของตระกูลไลท์แมนเขานะครับอ่ามาดูตัว setup นะครับ Setup เป็น Dolby Atmos นะครับมีเสียงไทยให้นะครับผมเลือกเป็นอังกฤษนะครับ อ่าเลือกซับไตเติลไทย นะครับ สกรีนนะครับมีอยู่ สิบหกฉากนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Preview นะครับ ก็คือตัวนี้ในตัวของ อ่า แผ่น โฟร์ เค ตัว Afterlife เองก็จะไม่มีตัวเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังจะอยู่ในแผ่น Blu-ray เป็นหลักนะครับอ่า ทีนี้ เดี๋ยวผมพามาดูตัว บล็อกอีกชุดหนึ่งที่แถมไว้ให้นะครับ สำหรับคุณภาพของภาพตัว ภาค Afterlife เองถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับทั้งคุณภาพของภาพและเสียงถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ อ่า เรื่องย่อๆของตัวภาค Afterlife ก็คืออ่าเป็นเรื่องราวที่เกิดหลังจากตัวภาคหนึ่งภาคสองผ่านไปค่อนข้างจะยาวนานแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมจากภาคแรกนะครับที่เสียชีวิตเป็นบุญตานะครับก็เลยทิ้งมรดกให้กับรุ่นหลาน นะครับเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ที่อยู่ ค่อนข้างจะซ้อมซ้อแหละ นะลูกหลานกลุ่มนี้ก็เลยไปที่บ้านบ้านของคุณตาแล้วไปพบค้นพบเครื่องมือที่ใช้ วิทยาศาสตร์ในการปราบผีเลยเป็นรู้ที่มาที่ไปว่าทำไมคุณตาเขาถึง ทำบริษัท Ghostbusters ขึ้นมานะครับเป็นเรื่องราวภาคต่อที่ทิ้งห่างมาหลายปีเหมือนกันนะครับ มาดูตัวบล็อกนี้ที่ให้มาครับเป็นแผ่น Blu-ray นะครับมีสอง disc เดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรบ้างจะให้จบบล็อกนี้ไปนะครับ อันนี้เป็นเมนูของ Special Feature ที่ให้มาเป็นพิเศษนะครับอีกสองแผ่นเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ ตัวแผ่นแรกนะครับจะเป็น Extra ของ The Ghostbusters ตัวภาคแรกสุดเลยนะครับ อ่าลองเข้ามาดูใน Setup ก่อนนะครับ ใน Setup จะมีซับไทยให้นะครับโอเค ครับ เข้า Extra ของ Ghostbusters ภาคแรกเลือกสักตัวแล้วกันครับดูว่ามีซับไตเติลไทยให้จริงไหมนะครับ อ๋อโอเค มีซับไตเติลไทยให้นะครับ อ่าเยี่ยมเลยนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นหนังฮิตนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นแรกนี้เป็นเฉพาะ feature ของภาคแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นที่สองดีกว่าครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น feature อ่าเป็นตัวเบื้องหลังนะครับ เป็น special feature ของ disc ที่สองนะครับ ก็จะให้เป็น extra มามี Ghostbusters ภาคสอง แล้วก็ Ghostbusters Afterlife แปลว่าเบื้องหลังมีส่วนหนึ่งที่บรรจุมากับสอง Blu-ray สองแผ่นนี้นะครับ ดู setup ก่อนนะครับ setup มีซับไตเติลไทยนะครับ เข้า ตัว Ghostbusters สองนะครับ ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูตัวอย่างว่ามีซับไตเติลไทยให้ไหม อ่า อย่างน้อยมีซับไตเติลไทยให้อยู่ครับตอนนี้ โอเค แผ่นที่สองก็จะมี
Well, the year was nineteen eighty-nine
feature สำหรับตัว
when those four little gun-toting maniacs burst
หนังอยู่สองภาคก็คือ ภาคสองเองกับภาค
Years later,
Afterlife นะครับ
Ghostbusters remains the top grossing comedy of all time. And at long last, all the
เดี๋ยวสรุปนะครับสำหรับใครที่ชอบเก็บสะสมบล็อกนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่า ยังมีจำหน่ายอยู่หรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เอามาค่อนข้างจะจำกัดจำนวนค่อนข้างสวยอยู่เป็น Ghostbusters ภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ภาค Afterlife นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเก็บสะสมก็เป็นอีกบล็อกหนึ่งที่เอามาแนะนำกันนะครับลองไปค้นหาดูนะครับเผื่อยังจะมีเหลืออยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมชมรีวิวนะครับขอบคุณครับ